หลวงพ่อเกษมเขมโก นามเดิม เจ้าเกษมณลำปาง เป็นพระเถระ และเกจิอาจารย์ ผู้เคร่งครัดในธุดงควัตรปลีกวิเวก พุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปาง และชาวไทยเคารพนับถือยิ่งนัก ว่าท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ ปูชนียบุคคลรูปหนึ่งของประเทศไทย และมีผู้ให้ความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมากในปัจจุบัน อีกทั้งท่านยังเป็นเจ้านายในราชวงศ์ทิพย์จักรที่ออกผนวดอีกด้วย หลวงพ่อเกษมเขมโก เดิมมีนามว่าเจ้าเกษมณลำปาง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับวันพุธเดือนยี่เหนือ ปีชวด รัตนโกสินทร์ศก ร้อยสามสิบเอ็ด เป็นบุตรในเจ้าน้อยหนู ณลำปาง ภายหลังเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นมณีอรุณ รับราชการเป็นปลัดอำเภอ กับเจ้าแม่บัวจ้อน ณลำปาง และเป็นราชปนัดดาในเจ้าบุญยวาสวงศ์มานิต เจ้าหลวงผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย สมัยตอนเด็กๆมีคนเล่าว่าท่านสนมาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านปีนต้นบ่ามั่น คือต้นฝรั่งเกิดพลัดตกจนมีแผลเป็นที่ศีรษะ เมื่อท่านอายุได้ สิบสาม ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร ซึ่งเป็นการบรรพชาหน้าศพ หมายถึงบวชหน้าไฟของเจ้าอาวาสวัดป่าตั้วเจ็ดวัน ได้ลาสิกขาและท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรอีกครั้งเมื่ออายุ สิบห้า ปี และจำวัดอยู่ที่วัดบุญยืน จังหวัดลำปาง ท่านได้ศึกษาด้านพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบนักธรรมชั้นโทได้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีถัดมา โดยมีพระธรรมจินดานายกฝ่ายเจ้าอาวาสวัดบุญญาวาสวิหาร อดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปาง เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้รับฉายาว่าเขมโก แปลว่าผู้มีธรรมอันเกษม โดยพระภิกษุเจ้าเกษมเขมโกได้ศึกษาภาษาบาลีที่สำนักวัดศรีล้อม ต่อมาได้ย้ายมาศึกษาแผนกนักธรรมที่สำนักวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก ท่านเรียนรู้ภาษาบาลีจนสามารถเขียนและแปลได้ รวมทั้งสามารถแปลเป็นภาษาบาลีได้เป็นอย่างดี แต่ท่านไม่ยอมสอบอาวุธ จนครูบาอาจารย์ทุกรูปต่างเข้าใจว่า พระภิกษุเจ้าเกษมเขมโกไม่ต้องการมีสมณศักดิ์สูงสูง เรียนเพื่อจะนำเอาวิชาความรู้มาใช้ในการศึกษาค้นคว้าพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาเท่านั้น เมื่อสำเร็จทางด้านปริยัติธรรมแล้ว ท่านเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนาจนกระทั่งท่านทราบข่าวว่ามีพระเกจิรูปหนึ่งมีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนาคือครูบาแก่นสุมโน ท่านจึงฝากตัวเป็นศิษย์ท่านได้ตามครูบาแก่นสุมโนออกท่องธุดงค์ไปแสวงหาความวิเวกและบำเพ็ญเพียรตามป่าลึกจนถึงช่วงเข้าพรรษา ซึ่งพระภิกษุจำเป็นต้องยุติการท่องธุดงค์ชั่วคราว ท่านจึงต้องแยกทางกับพระอาจารย์และกลับมาจำพรรษาที่วัดบุญยืนตามเดิม พอครบกำหนดออกก็ติดตามอาจารย์ออกธุดงค์บำเพ็ญภาวนา ต่อมาเจ้าอธิการคำเหมยเจ้าอาวาสวัดบุญยืนมรณภาพลง ทางคณะสงฆ์ได้ประชุมกันเพื่อหาเจ้าอาวาสรูปใหม่และต่างลงความเห็นพ้องต้องกันเห็นควรว่าพระภิกษุเจ้าเกษมเขมโกมีคุณสมบัติเหมาะสมกับตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อท่านได้รับเลือกเป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยืนท่านก็ไม่ยินดียินร้ายแต่ท่านก็ห่วงทางวัดเพราะท่านเคยจำวัดนี้ท่านเห็นว่าถือเป็นภารกิจทางศาสนาเพราะท่านเองต้องการให้พระศาสนานี้ดำรงอยู่ จึงยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืน หลังจากนั้นท่านก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสหลายครั้งเนื่องจากท่านอยากจะออกธุดงค์แต่ไม่เป็นผลสำเร็จดังนั้นท่านจึงออกจากวัดบุญยืนไปที่ศาลาวังทานพร้อมเขียนข้อความลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสไว้ด้วยหลวงพ่อเกษมเขมโก เป็นพระสายวิปัสสนาธุระไม่ยึดติดแม้แต่สถานที่ท่านได้ปฏิบัติธรรมณสุสานไตรลักษณ์ตลอดชนชีพท่านปฏิบัติศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ยึดติดในกิเลสทั้งปวงท่านเป็นพระที่เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำปางและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศหรือแม้กระทั่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก็ทรงมีความเคารพศรัทธาในความที่ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการท่านหลายครั้งและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงพ่อเกษมเขมโก มรณภาพณห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลลำปาง จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ซึ่งตรงกับวันจันทร์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนสอง ปีกุล ยังความอาลัยเศร้าโศกเสียใจมายังหมู่สานุศิษย์ทั่วประเทศ ส่วนสรีระของท่านนั้นก็ยังความอัศจรรย์ด้วยเนื่องจากไม่เน่าเปื่อยเหมือนอย่างสังขารทั่วไป ทั้งยังเขียนป้ายบอกผู้ที่มาเคารพสรีระท่านด้วยว่าให้พนมมือไหว้ที่หน้าอกเพียงครั้งเดียวแล้วไม่ต้องกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์อย่างศพของพระเถระทั่วไป นับว่าท่านนั้นถือสมถะเป็นอย่างมาก ข้อมูลวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรี